สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ น้ามีมีด หลวงพ่อเดิมนะคะ จากนารายณ์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เรามารับชมจากนารายณ์นะคะ เทพสตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยด้ามรวมฝัก9นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีดก็5นิ้วครึ่งนะคะ สำหรับพกพาเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ รัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะ มองไม่ค่อยชัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ความเก่าความแก่เนาะ เรามารับชมข้างในนะคะ ด้ามรวมฝัก กำลังพกพาเลยนะคะ ทุกท่านไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ เทพเจ้านะคะ เทพสตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็ด้ามก็ กับฝักก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ที่เขาเอามาทำมีดนะคะ โบราณของเราที่จะเอาไม้ที่จะมาทำด้ามแล้วฝักก็จะเป็นไม้มงคลเนาะเนี่ยค่ะ เทพสตรานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นอาวุธของเทพเจ้านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ ค่ะสันก็จะเป็นสัน หนานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะนี่ค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนเนาะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย add ไลน์น้ำมาก็ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใช่ค่ะเป็นอาวุธของ เทพเจ้านะคะ ทุกท่านเลยค่ะเทพ เป็นจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะ หรือว่าบูชาไปติดร้านไว้นะคะไปเอาไปไว้ที่ร้านหรือว่าใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในออฟฟิศนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ให้ธุรกิจเราเจริญรุ่งเรืองนะคะ อันไหนที่ ลมเพลมพัดมาท่านก็สิ่งไม่ดีมาท่านก็จะปัดเป่านะคะมาลายหายไปนะคะ อันนี้ด้ามรวมฝักเล่มที่2นะคะ ขาดอยู่นิดนึง10 นิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีด6 นิ้วเนาะค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม้ก็ไม้สวยมากๆเลยค่ะด้ามกับฝักนะคะ ทุกท่านเป็นไม้มงคลเนาะนะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เทพสัตราจากนารายณ์เช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ยาวกว่ากันนิดนึงนะคะนี่ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็นโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็น อาวุธของเทพเจ้านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พุทธคุณสูงส่งมากนะคะ ทุกท่านค่ะ สนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย หรือว่า จะ add ไลน์น้ำมาให้น้ำวิดีโอดูเพิ่มเติมให้ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปราบลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่าน เรา มีติดกระเป๋านะคะ หรือว่าขับรถเนาะออก ต่างจังหวัดหรือว่านอนค้างอ้างแรมนะคะ ทุกท่านนะคะตามโรงแรมตามบังกะโลนะคะ เรามีมีดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ แน่นอนหลับสบายนะคะ ทุกท่านเราไม่ต้องเกรงกลัววิญญาณใด ๆนะคะ นี่ค่ะครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ